มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาชมคลิป อีสานบ้านดาวคะนองเด้อพี่น้องเด้อ เนื่องในงานกองบุญท่านพระอาจารย์งา เพิ่นได้เฮ็ดกองบุญกับนำพ่อนำแม่เพิ่น ครับไปชมคลิปกันยาวๆเด้เนาะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกด เบิ่งช่องสั่งหมานดาวคะนองให้แหน่ทางช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่ได้ ทำคลิปให้กับพี่น้องได้รับชมกันไปเรื่อยๆ ก็ขอกราบขอบพระคุณเด้อล่วงหน้าเด้อครับขอบคุณครับ
ยาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติสหัสสเกทาสัสสสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจะอาทะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะพุทธรสเตอัตตจัตตาริสสหัสสเกวิสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจะอาทะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุ
จูดไปจูดไปติดบ่ติดแน่กันบ่เป็นหยังนะอาจารย์ เวลาเทียนมันบ่มี
มันเป็นไงสูง
โอ้ยจักว่ามันยังเทียนเนี่ยไปสูง
ไปเทียน
มันกวนที่แน่บ่ที่แน่ก็บ่ยังว่าแต่จูด
นันทิวัฒโนเอวังภวังวิชโยโหติสยันสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทาติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขัน
โอ้กูนี่ญาติ
โต
โอ้ยญาติสาวนี่กูนี่เอามือ
พุทธกาสุดด้วยนี่
โอ้จัดเลย โอ้ยจัด โอ้ยที่ไหนเว้ยเราแขกว่าเนาะ
เอาแข็งมาเนี่ยโอ้ยเอาใหม่คนเดียวนะเอาคุย
เราแขกว่าเนี่ยว่ากัน คน ไม่มีเวลาให้ที่ไปเอา
นี่คือการทำพิธีหดของอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง เป็นการหด
เอาเปียกไว้เลยกูเลยเอา เปียกหนาวแล้วว่ะ เปียกมากูเจอ โอ้ย เปียกมาไม่หรอก
ตาเดียวกูเอาน้ำแข็งใส่วะ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าแล้วเดี๋ยวแข็งเนี่ยเดี๋ยวแข็งมาวิ่ง
สั่งสั่ง ซ้อสร้าง คลิปนี้ก็เอา ไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ โอกาสหน้าจะที่เอาคลิปมาให้ท่านพี่น้องชมใหม่ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อพี่น้องรับชมโปรดติดตามช่อง สั่งหมานนำเด้อครับเด้อขอบคุณครับ